เคยไหมครับ ที่คุณส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอ บางทีเรามองเห็นแต่สิว รอยแผลเป็น น้ำหนักที่เกินมา หรือแม้แต่ความผิดพลาดที่ยังจำได้อยู่ในใจ โลกทุกวันนี้เหมือนจะบังคับให้เราต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา ในโซเชียล คนที่เราเห็นก็ดูดีไปหมด หุ่นเป๊ะ หน้าสวย งานดี มีความรักที่สมหวัง พอเรามองตัวเอง เราเลยรู้สึกว่าเราไม่ใช่แบบนั้น และเริ่มไม่ชอบตัวเอง แต่ที่ญี่ปุ่นเขามีแนวคิดที่โคตรสวยงาม ที่อาจช่วยให้เราเปลี่ยนวิธีมองตัวเองได้ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า Wabi-sabi Wabi-sabi คืออะไร Wabi-sabi เป็นปรัชญาญี่ปุ่นที่พูดถึงความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ มันไม่ได้มองหาความสมบูรณ์แบบที่ไร้ตำหนิ แต่กลับบอกว่าตำหนินี่แหละคืองานศิลปะ ถ้วยชามที่บิ่นเล็กน้อย ไม้เก่าที่แตกเป็นร่อง บ้านที่สีเริ่มซีดเพราะแดดฝน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเสีย แต่คือความงามที่ผ่านกาลเวลา คำว่าวาบิ เดิมทีหมายถึงความเรียบง่าย ความสงบในสิ่งที่ไม่หรูหรา ส่วนซาบิ หมายถึงความเก่า ความงามที่เกิดจากร่องรอยของเวลา รวมกันแล้ว Wabi-sabi คือการมองเห็นความสวยในสิ่งที่ไม่ perfect ธรรมชาติคือครูของ Wabi-sabi ลองคิดดูนะครับ ใบไม้ที่เปลี่ยนจากสีเขียวสดเป็นสีเหลืองส้มก่อนร่วงหล่น ดอกซากุระที่บานแค่ไม่กี่วันก่อนจะร่วงโรย ท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีจากน้ำเงินเข้มเป็นชมพูอ่อนตอนพระอาทิตย์ตก ถ้าตามมาตรฐานความสมบูรณ์แบบ ใบไม้แห้งคงไม่สวย แต่เรากลับรู้สึกว่านั่นคือภาพที่งดงามที่สุด Wabi-sabi จึงการบอกเราว่า ความไม่จีรัง ความไม่สมบูรณ์แบบ คือความงามที่แท้จริง ตัวอย่างในงานศิลปะและวัฒนธรรม ที่ญี่ปุ่นมีเครื่องปั้นดินเผาที่ไม่ได้พยายามทำให้เหมือนกันทุกใบ บางใบบิดนิดๆ บางใบหนาขึ้นนิดๆ แต่นั่นคือเสน่ห์ หรืออย่างศิลปะการซ่อมถ้วยชามที่แตกด้วยทองคินซูกิ แทนที่จะปิดบังรอยแตก เขากลับเน้นมันด้วยทองคำเพื่อบอกว่านี่คือเรื่องราวไม่ใช่ข้อเสีย นี่คือความคิดเดียวกันกับ Wabi-sabi เพราะชีวิตก็เหมือนเครื่องปั้นดินเผา มันไม่มีทางสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่รอยร้าวนั่นแหละทำให้มันพิเศษ Wabi-sabi ในชีวิตจริง กลับมาที่ชีวิตเราบ้าง คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ตัวเองมีข้อเสียจนไม่กล้าเป็นตัวเอง บางทีคุณอาจรู้สึกว่า เรียนไม่เก่งเท่าเพื่อน งานไม่ดีเท่าคนอื่น หน้าตาไม่สวยเหมือนดารา หรือชีวิตรักไม่โรแมนติกเหมือนในซีรีส์ แต่ถ้าคุณมองผ่านเลนส์ของ Wabi-sabi คุณจะเห็นว่าความผิดพลาดคือบทเรียน รอยแผลเป็นคือประวัติศาสตร์ของหัวใจ ความไม่สมบูรณ์คือเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน เรื่องราวคนจริงที่ embody Wabi-sabi หนึ่งในตัวอย่างที่ดีคือเคียอนูรีฟ ชีวิตเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยครับ เสียพ่อไปตั้งแต่เด็ก สูญเสียคู่หมั้นจากอุบัติเหตุ สูญเสียลูกสาวแรกคลอด แต่สิ่งที่เขาทำคือไม่ซ่อนความเจ็บปวด เขาเรียกใช้มันเป็นแรงผลักดัน ให้เขาเป็นคนอ่อนโยนกับคนรอบข้าง ทุกวันนี้คีอานูกลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่ที่ผู้คนรักเขามากที่สุด ไม่ใช่เพราะหน้าตา ไม่ใช่เพราะบทแอคชั่น แต่เพราะเขาจริง และไม่สมบูรณ์เหมือนพวกเรานี่แหละ อีกตัวอย่างคือเซเลนาโกเมส เธอออกมายอมรับว่ามีปัญหาสุขภาพทั้งกายและใจ แทนที่จะปิดบัง เธอกลับใช้เวทีของตัวเอง ช่วยให้คนอื่นรู้สึกว่า ฉันก็ไม่สมบูรณ์เหมือนกัน และมันไม่เป็นไร นี่แหละ Wabi-Sabi ที่มีชีวิตจริง แล้วเราจะเอา Wabi-Sabi มาใช้ยังไงในชีวิตประจำวัน เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะความสวยงามของคุณไม่ได้อยู่ที่การเหมือนใคร แต่คือการเป็นคุณ เห็นคุณค่าในสิ่งที่ไม่ perfect โต๊ะเก่าที่มีรอยขีดข่วนจากตอนเด็กๆ นั่นคือความทรงจำ เสื้อยืดเก่าที่ใส่มานาน มันเต็มไปด้วยเรื่องราวไม่ใช่ขยะ ยอมรับความไม่จีรังของทุกสิ่ง ความสัมพันธ์ที่จบไปไม่ใช่เรื่องน่าเสียใจเสมอไป บางทีมันก็สวยงามเพราะมันเคยเกิดขึ้นเท่านั้นก็พอ ฝึกมองตัวเองอย่างอ่อนโยน ทุกครั้งที่อยากด่าตัวเองว่าไม่ดีพอ ลองเปลี่ยนเป็นเราเป็นแบบนี้แล้วมันโอเค เรื่องเล่าเล็กๆ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เวลาถ่ายรูปหมู่ทีไร ต้องขอลบตลอด หน้าเราบวมอะแก้ใหม่ได้ไหม ทุกครั้งผมเลยบอกว่า เฮ้ย มึงบวมก็คือเสน่ห์ไง แก้มใครจะหน้าหยิกขนาดนี้ จริงๆ แล้วบางทีสิ่งที่เรามองว่าตำหนิ คนอื่นกลับมองว่าน่ารักด้วยซ้ำ Wabi-Sabi มันไม่ได้อยู่ที่การแก้ทุกอย่างให้เป๊ะ แต่มันอยู่ที่การหัวเราะและยอมรับมันด้วยกัน ลองคิดถึงตัวคุณเองตอนนี้สิครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันไม่สมบูรณ์แบบ อย่าเพิ่งรีบตัดสินตัวเองว่าเป็นข้อเสีย เพราะในมุมของ Wabi-Sabi สิ่งนั้นอาจเป็นจุดที่ทำให้คุณสวยที่สุดได้ด้วย เหมือนดอกไม้ที่ไม่เคยบานเหมือนกันสักดอก แต่ทุกดอกก็สวยในแบบของมัน ฝากไว้ให้คิด Wabi-Sabi สอนเราว่าความไม่สมบูรณ์แบบไม่ใช่สิ่งที่ควรหลบ แต่เป็นสิ่งที่ควรโอบกอด เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่รักคุณจริง จะรักทั้งข้อดีและข้อบกพร่อง รอยแผลที่คุณพกมาไม่ได้ทำให้คุณด้อย แต่ทำให้คุณเป็นคุณ และชีวิตที่ไม่ perfect นั่นแหละคือชีวิตที่งดงามที่สุด นี่คือพูดในใจ และผมอยากบอกคุณอีกครั้ง ว่าต่อให้คุณไม่สมบูรณ์แบบ คุณก็ยังสวยงามเสมอ